สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทางที่เขามาเบิ่งทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เอาเจอเหตุการณ์แล้วพี่น้อง พอตะแลนมาฮอดหม่องนี้มีรถตำรวจจอดอยู่ เป็นอีหยังล่ะ ตรวจเยี่ยวบ่ ตรวจรถ คันตรวจมีแต่น้ำตาลสูงหรอข่อย สาเหตุหยังพี่น้อง แต่ว่าเห็นรถเครนค้ำเสาไฟฟ้าไว้ คือสิแม่นเสาไฟฟ้าหัก มีจักเสา ถ้าเบิ่งพี่น้อง เพิ่นปล่อยอันรถทางนั้นมาซะก่อน ทางนี้จอดซะก่อน สินับได้อยู่ประมาณ 10 เสาเลยพี่น้อง เอาเริ่มเบิ่งได้ มันดึงจ้องกันลง เริ่มจากเสานี่
ย้อนพายุมาเมื่อวาน
เสาแรก ฮะ
พายุมา
พายุมาเมื่อวานนี่ เบิ่งนึงให้หน้าเปียกเบิด น้ำเต็ม
แต่ว่าทางบ้านบ่ตกเด้
แม่นอยู่ทางบ้านคันบ่ตกคือกัน มีแต่ลมน้อยหนึ่ง นั่น เห็นบ่ เพิ่นอยากแซงดีหลาย เพิ่นให้เลี้ยวซ้ายเลยเพิ่น ตำรวจกำลังให้ไปพี่น้อง
เอาไปที่หว่ารถคันแรกไหม เอา เอา โอ้ย ตาย
แสดงว่าหลับ <laughs> คันแรกนั่งหลับ นับไปพี่น้อง
ข้าหอมแก้มกับเมียอยู่มั้ง
เว้าไปทั่วทีปหลาย เขาบ่เฮ็ดจังซั่นดอก เขาบ่แม่นโรคจิตพอสิไป <laughs> เอา หนึ่งเสาพี่น้อง
ขับต่อไปอีก 6 กิโลเมตร
เออ 6 กิโลเมตรพี่น้อง <laughs> หนึ่งเสาหัก สองเสาพี่น้อง
ล้มเลยเสานี่
เออ เสานี่โงยลงไฮ่นา ใครอยู่บ่ขวางทาง
หักครึ่งก็มี
เออ
เอ้ย
สามเสาพี่น้อง
ปอด ขนาดเสาไฟแรงสูงไงเลยนี่
เฮ้ย
บ่ได้หักลงเลย
สี่เสาหัก
หักกับหม่องนี่
อัน เออ นี่ปลายมันลงมาอยู่ไฮ่นา อยู่หนทางอยู่นี่
นะ
ห้าเสา
มันหักได้จังได๋นี่
ล้มเด้ ล้มเด้ หกเสาพี่น้อง เออ หกเสา เจ็ดเสา โอ้ ฟาดใส่เฮือนหลังนั้นพร้อม
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย เฮือนหลังนั้น หลังคามุนเอเล่ ทั้งหมดหกเสา เจ็ดเสาพี่น้อง นี่เสาที่เจ็ดหนึ่งอยู่นี่ โอ้ บ่แม่นเสาค้ำตัวนี้ <laughs> ปาดโตพี่น้อง เจ็ดเสาครับ
จักกิโลก่อนฮะ
อีกประมาณ 6 กิโล
เลี้ยวซ้ายขวา
ประมาณ 9
ยกเลิกแล้ว
อย่าฟ้าวดีใจ ครูส่งข้อความมาเมื่อไหร่จะถึง โอ้ เส้นนี้ออกศรีธาตุสะพ่อแม่น ออกศรีธาตุปลาไซว่านตัวเนี่ย แม่นอีหลีอะ เส้นนี้
วันนี้แหละ ไม่เคย
เสาไฟฟ้าหักย้อนพายุพี่น้อง มื้อวานพายุสนทั้งนี้ เออ มื้อวานนี่ก็ได้ยินข่าวว่าทางบ้านแพงนี่ก็ล้มคือกันพี่น้อง กกตะกบ
วันนี้ล่ะ
เอ้ย ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี้พายุโซนร้อนบ่เขาเอิ้น พายุฤดูร้อน มื้อนี้ยายจื้นมาปะทะกับยายแหลมอยู่ทางอำเภอโนนสะอาด ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง อีก 10 กิโล ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
บ้านพักอย่างดี
ต้องค่อยไปค่อยมา ระมัดระวังการใช้ถนนหนทาง โอ้ย แต่เลยตูนเฮือนหลังนั้นเนาะ เสาไฟฟ้าล้มใส่ครึ่งหนึ่ง
ไฟดอกไฟฟ้าเขาเจ้ารวยอยู่
แสดงว่ามันบ่มาปองนี่ พายุฝนมันขึ้นเป็นนำป่าอ้อย
เห็นทางมันมาบ่
นี่เป็นป่องอลอดเลย
นี่คือทางงูสิงบ่
เออ ป่าข้าวโพดล้มนั่นนี่ละนาดแล้ว
คือจังทางหนูบ่ เคยเห็นทางหนูบ่
เคย นี่ล้มพี่น้อง นี่ก็ล้มคือกัน ต้นไม้ล้มนำทาง
ทางนี้มันทะลุออกไปก็ออกศรีธาตุ
ออกศรีธาตุได้ ไชยวาน เอ้า
เอาขนาดเขาก็นวลเลย
แม่น บัดยามไปเขาก็ไปก็นวลเลยแล้ว เขาบ่ต้องออกไปถนนเส้นใหญ่แล้ว แสดงว่าพ่อใหญ่ลี่พากันมาทางนั้นเด้น่ะ เนาะ
จังว่าเด้อครับ
อาจสิมาทางพุ่นล่ะ ทางกระนวน
ทอนเป็นพื้นที่ของ
อันนี้บุงแก้ว
ถึงแล้วบุงแก้วเนี่ย
บุงแก้วแล้ว
ต้องเข้าตำบลบุงแก้วเลยเนาะ
บ่
แม่นตัว
หือ
บุงแก้วนะ
วัดบุงแก้วบ่
ตำบล
แม่นวัดบ้านบุงแก้วนี่ละ
แม่นบ่
เออ ตำบลหนองโก
วัดบ้านบุงแก้วบ่
เออ วัดบ้านบุงแก้วนี่แหละ
ตำบลหนองโก
เออ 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 นี่วัดบ้านบุงแก้วนี่แหละ เบิ่งดูวัดบุงแก้วอยู่ไส ถามเขาเจ้าดูวัดอยู่ทางใด สิไปถืกบ่
ถามใหญ่นี่เฮา
นี่ก็ถามคือกันได้นี่ก็ได้
วัดป่าบ้านบุงแก้ว
เพิ่นถามทางพี่น้อง เฮาก็ถามทางคือกันล่ะ สถานที่อยู่หม่องใดนั่น เฮา มันอยู่กับปากเฮาดอกพี่น้อง อันวัดป่าบุงแก้วอยู่ไสนอ อีกไกลบ่ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ไปอีกกิโลหนึ่ง วัดป่าบุงแก้ว นั่นล่ะพี่น้อง เฮาสิไปไสมาไสเฮาก็ถาม มันอยู่กับปากเฮาตั๊ว รถคันนี้สิไปไสนี่
คันเฮาบ่ถามเขาก็บ่ตอบแล้ว
แม่นแล้ว ตั้งแต่ถามแท้ๆ ยังบ่ออกมา ยังบ่รู้เรื่องอยู่ บ่าวยิ้มแล้วว่า คันบ่ถามก็บ่ตอบ ถ้าขนาดถามแล้วยังตอบบ่รู้เรื่องอยู่ ยอมยอ พี่บ่รอตอนไหน
อย่างนี้ล่ะ เมียเฒ่าสิไล่หนี
เจ้าจะบอกให้เล่านั่นหลายบ่าวบอล เห็นว่าเราก็บ่คนสิไล่ปานนั้นเด้ ว่ามันหลับแล้วได้ยินเสียงเว้าอยู่พี่น้องเอ้ย บ่าวยิ้มเมือบ้านผิดหวัง ว่าสิไปหาคนที่ฮู้ใจ ไปบ่ได้ ต่างคนต่างมีภาระ ใครก็ไปอยู่บ้านนั่นเนาะ บ่มีผู้ใดดูแลเนาะ เออ ไปกินข้าวกินน้ำ ต่างไปเยี่ยมไปยามเล่นสงกรานต์บ้านหมู่บ้านพวกบ้านทีมงาน
นี่ดิ
เออ นี่มาฮอดแล้วพี่น้อง วัดป่าบ้านบุงแก้ว เบิ่งก่อนว่าแม่ใหญ่แหลมลาวเล่นไป คันแม่ใหญ่แหลมเล่นแล้วก็ให้ลาวเล่นก่อน เดี๋ยวยายจื้นแต่งหน้าคราวเดียวก็สิได้ขึ้นฮ้านนำกัน วัดป่าหยังคืออยู่ในบ้าน
ไม่มีป่าเด้
แต่ก่อนเป็นบ้านนี่เนาะ นี่เนาะ โอ้ เป็นป่านี่เนาะ ต่อไปต่อมาก็สิมี ต่อไปต่อมาก็สิเป็น เออ นี่ หาทางเข้าดู แม่นนี่บ่ เฮือนหลังนี้บ่แม่นนะเนาะ แม่นเฮือนหลังนั้น ใส่รถพ่อใหญ่ลี่อยู่ไส
จังหวะ
เอาไปจอดในวัด วัดบุงแก้ว อันนี้วัดบ้านคือวัดป่านี่
บ่รู้
ต้องถามเพิ่นดู คือบ่มีอิหยังคือเงียบแท้
จังหวะ เดี๋ยวลองไปถามกัน
วัดบุงแก้วคักๆ ล่ะนี่ บ่แม่นวัดป่าดอก ผ่าน อันวัดป่าอยู่ไสว่าซั่น แม่ใหญ่แหลมมาไป แม่นวัดนี่บ่ เพิ่นเป็นงานนี่ว่าซั่น ถามมึงดู อันเพิ่นนั่งอยู่หั่น
แม่นวัดบุงแก้วบ่ครับอยู่นี่ อันที่เขาเจ้าจัดงานมียายแหลมมารับเชิญอยู่ไสครับ พุ้น โอ้ งานเฮียนหลังนั้นบ่ครับ
ถอยซั่น
ฮู้จักบ่เนาะ โทรถามยายแหลมเลย
ถอย ถอย เฮียนหลังนั้นที่เฮาเห็นเต็นท์นั่นล่ะ มันงานส่วนตัว
เต็นท์ก็เอาลงไว้ตันทาง
เพิ่นว่าสิบ่มีผู้ใดมาเลย นี่ล่ะพี่น้อง ซั่วสิได้ ซั่วสิแล้ว ซั่วสิได้เงินเพิ่น ซั่วสิแล้วเวียกแล้วงาน
บ่เห็นรถพญาลี่ว่ะ
ผู้ชายสิ คือบ่เนาะ ยายแหลมรับงานนี่เนาะ บ่แม่นมาเล่นบั้งไฟบ่เนาะบาดนี้ ยายจื้นรับงานบ่เป็นจังซี่ ต้องถามว่างานอีหยังเป็นแบบใด อันแนวคนเมาพร้อมนี่สิไปถาม มารถข่อยให้เจ้าอยู่แล้วล่ะ บัดมาฮอดแล้วผู้จ้างบ่มีพี่น้อง ไผเอิ้นเจ้ามา สิว่า นี่ล่ะ เฮือนหลังนี่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
เออ
โอ้ เห็น
มุ่งหน้าทางตะวันตก
เฮือนหลังนี้
งานศพเด้นี่
ฮะ แม่นบ่ ถามมึงดู
เดี๋ยวโทรถาม
นี่ ย่างมานี่ แม่ยายแหลมมาไปว่าซั่น
เดี๋ยวข่อยโทรถามพ่อใหญ่ลี่เลย
เมาเลยเด้ หันย่างไปเนาะ
พ่อใหญ่ลี่
เดี๋ยวยายจื้นสิลงไปสัมภาษณ์ เป็นงานแบบใดนั่น มันจังสิรู้ผล มาฮอดแล้ววัดบ้านบุ่งแก้ว ฮอดสถานที่เรียบร้อย คือมิดมีซีติ่งแท้น้อ อันบ้านบุ่งแก้ว อันวัดบ้านบุ่งแก้ว อันเพิ่นว่าแม่ยายแหลมมาแม่นงานนี่บ่ บ่ แม่ยายแหลมอันเพชรบ้านแพงแหม แม่ยายแหลมหน้าลิงแหม เพิ่นว่านัดกันบ้านบุ่งแก้วว่าซั่น เพิ่นมางานนี่บ่ โอ้ จ้า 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 ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวโทรหากันอีกก่อน มันสัญญาณบ่มี มันตัด เอ๊ะ สิได้โทรถามหากันอยู่หม่องใดน้อบาดนี้ ตอนข้อยไปฮอดละว่าบ่แม่นว่าซั่น บัดเบิ่งไปเบิ่งมาว่าข้อยเป็นแม่ยายจื้น เอิ้นข้อยคืนไป ข้อยบ่คืนแล้ว ใช่ละ บ่าวบอนไปไสล่ะ
ยังไปถามอยู่
ไปถามแล้ว บางหนึ่งหันมันเป็นงานบวช บ่แม่น ได้ถามว่าแม่ยายแหลมได้มางานนี่บ่ เพิ่นว่าบ่แม่นว่าซั่น เฮือนหลังใดเนาะที่เอิ้นมางานนี่เนาะ เอาละติพี่น้อง บาดนี้ เหตุเกิดวันที่ 14 เมษาตัวนี้ มาฮอดแล้วว่าบ่แม่นพี่น้อง แต่ผู้อยู่ในวัดเพิ่นว่าอยู่นี่ล่ะ มางานนี่ล่ะว่าซั่น เอา ถ้าเบิ่งตอนต่อไปสิเป็นจังใดนั่น ถ้าติดตามชม บ่าวเยี่ยม ถามความรู้สึกด้วย เป็นจังใดมาบ้านบ่าวบอล
นอนสบายอยู่ครับ
เออ นอนสองคืน
ครับ
คิดฮอดหมู่ฮอดพวกบ่ เพิ่นว่ามีการมีงานวันที่ 15 ได้กลับคืนมา เออ ครับ มาหาแม่ใหญ่แหลม
16 เพิ่นว่า
แต่ว่าบัดนี้หากันบ่เห็นพี่น้อง เฮาสิไปจังใดบาดนี้ เพิ่นกำลังแห่ว่าซั่นตอนโทรมา บาดนี้ก็เลยบ่เห็นกันล่ะพี่น้อง บ่าวบอนกำลังไปทำงานอยู่ ว่าเพิ่นอยู่หม่องใดบ้านใด
บ่แม่น
ได้เรื่องวางใด
เอา บ่ได้ถาม
ถามแล้วเบิ่งหนึ่งหันว่าบ่ฮู้จัก บ่มีว่าซั่น ยายแหลมบ่ได้มางานนี่ว่าซั่น
แม่น มันเป็นงานศพเขาเจ้า
อันนั้นงานบวช
เออ
งานศพแล้วก็บวชพร้อม เห็นพ่อใหญ่ลีบ่
เดี๋ยว ซื้อเฟซเราอีหยังวะ ข่อยมี
เดี๋ยว เขาบ่สั่นเดี๋ยวเฮาโทร
โทรเลย
เบอร์แม่ยายแหลมก็มีอยู่ตัว
วัดป่า วัดป่า
แบตก็สิเบิด เอา เบิดซะมันยาก
มีแต่ว่าวัดป่าบุงแก้ว บุงแก้ว
วัดป่าบุงแก้ว อันนี้มันบ่แม่นวัดป่าเด้นี่
เออ วัดบ้านบุงแก้ว
ฮัลโหล มาฮอดบ้าน มาฮอดวัดบุงแก้วแล้วนี่ อยู่หม่องใด
วัดไหนก่อน
ฮอดวัดบุงแก้วแล้วเนี่ย
ขี่แว่นข้างนอกแล้วมึงบ่เฮาหามีวัดอีก
มาบ้านนี่แม่ เลยมาอีก 6 กิโล
เลยไปอีก 6 กิโล เลยบ้านบุงแก้วไปอีก 6 กิโลแม่นบ่
เออ มาเรื่อยๆ มาเรื่อย
ๆ เออ พุ้นไป พุ้นรถบ้านเฮา พุ้น เส้นพุ้น
บ้าน
ระวังรถทางหลังเขานะ
บ้านไหน บ้านหนองโก วัดหนองโก
วัดหนองโก
ทีหลังกัน ทีหลังส่งมันบ้านงานมากก็ให้มันถืกแน่เด้อ
เอาบ่ได้ส่งนั่นล่ะ
อัน
เพิ่นว่าวัดหนองโก
อันผู้เต็ง ผู้เมเต็งเจ้านั่นว่าวัดบ้านบุงแก้ว ตำบลหนองโก
ตำบลบุงแก้ว ที่ตำบลหนอง นี่จะไหนวะ
เอ้า
ฟัง
ลาวว่าตำบลหนองโกเนาะ วัดป่าบุงแก้วลาวว่า
ย่างไปถามงานศพเขาพุ้น
ฮะ
เอ้า ผู้บอกกับพระน่ะ
บ่ ผู้เมียเจ้าน่ะบอกมานั่นว่าวัดป่าบุงแก้ว ตำบลหนองโก
โอ้ย มันเป็นบ้าบ่เดี๋ยวนี้ เพราะมันว่าเจ้าว่าถือว่าว่าน่ะ
ยายแหลมศูนย์เด้อเนี่ย
รอตีนสีถาด
วัดป่าหนองโก วัดป่าประชาสรรค์กับวัดป่าหยังวะ
เออ แต่ว่าเมียจะบอกมา ข้อยเลยเขียนไว้ว่า วัดป่าบุ่งแก้ว ตำบลหนองโก ว่าซั่น
วัดป่าหนองโก
โกป่า
<laughs> เอา บ่เป็นหยัง กำลังสิฮอดแล้ว หัวก็ฮอด หัวก็ฮอดบุ่งแก้ว
เออ เลยมา 6 กิโล
ข้อยไปถามงานบวชมื้อหนึ่งว่าบ่ฮู้จัก บ่ได้จ้างยายแหลมจักเทื่อพะนะ
ไปตามมาแล้ว
งานมันเป็นงานบวชและงานศพพร้อมแหม เพิ่นว่าบ่ได้จ้างยายแหลมจักเทื่อว่าซั่น เจ้าแม่นไผคือมาถามหายายแหลม คือถ่ายรูปนำว่าซั่น ข้อยก็ว่า เอ้า เพิ่นว่าอยู่วัดบุ่งแก้วเด้อครับ ยายแหลมเพิ่นมางาน
บ้านโนนสำราญ
เออ บ่มีครับ บ่ได้จ้างยายแหลมจักเทื่อว่าซั่น งานนี่เพิ่น งานนี่บ่มีหยังงานพะนะ
วัดหนองโก วัดหนองโก
เออ คันละว่าวัดป่าหนองโก ตำบลบุ่งแก้ว ก็สิไปฮอดแล้วป่านนี้
นั่นละว่าตำบลละนั่น ทางมานั่น
เออ โอเค แค่นั้นละ
เออ
สั่นละพี่น้องเอ้ย ผู้ให้งานมา ชื่อบ้านก็บ่ถืก เอาหมู่บ้านเป็นตำบล เอาตำบลเป็นหมู่บ้าน มันก็เลยสับสน
เขาตรงอย่างเดียวเลยบ่
เออ แม่น ลงไปถามมึงหนึ่งหั่น ลาวก็ว่าบ่ได้จ้างยายแหลมจักเทื่อว่าซั่น เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน นำหากัน มันสิพ้อตอนใดก็แล้วแต่ สุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้อง ร่ำรวยสุผู้สุคน ใช้รถใช้ถนนก็ให้ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไวรัสโคโรนาก็ให้มันหนีไกลๆ อย่าหามาก้ำก่ายประเทศไทย สาธุ สาธุ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอบคุณ สวัสดีจ้า